สวัสดีครับ อยู่ผม BDU Boss David โอ้โหห่างหายไปนานนานมากๆ ไม่คิดเลยว่าแบบหายไปนานแต่ไม่ได้ลงคลิปเลย ไม่ได้ลงเล่นเกม ไม่ได้ลงเล่าผี ไม่ได้ลงเกี่ยวกับแผ่นหนังดีๆหรือรีวิวอะไรเลย ต้องบอกแล้วได้หายไปนานเพราะช่วงนี้แบบมายังไม่ค่อยพอมีภารกิจนู่นนี่นั่นทำเยอะแยะหลายอย่างเลย ก็ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาแล้วเริ่มได้แล้ว แล้ววันนี้เรามีของมารีวิววันนี้เป็นการรีวิวอีกแล้ว ก็รีวิวแผ่นอย่างที่แบบห่างหายไปนานไม่ได้รีวิวในที่สุดเราจะได้กลับมารีวิวกันแล้วล่ะนะ นี่คือของที่จะมารีวิว แต่มันเป็น item rare ด้วยแหละนะเราจะเริ่มทำการกรีดเลยอันนี้ไม่ได้นั่งโต๊ะหรืออะไรเรายืนถ่ายมันซะเลยเดี๋ยวมาอยู่ในห้อง แล้วก็ในกองตรงนี้ก็คือพวกแผ่นหนังทั้งหมดที่เก็บสะสมแล้วเอามาตั้งตรงนี้ ก็อยากจะให้ดูอยู่แล้วนะ อ่ะก่อนที่จะเนื้ออ่ะเนี่ยก็ให้ดูเลยแต่ว่ามันค่อนข้างจะรกๆไปหน่อย รวมเก็บเอาไว้ตรงนั้นอ่ะแล้วก็จะตั้งไว้ตรงนี้เดินแล้วก็ให้เห็นแผ่นหนังที่ตรงนั้นหนังนี่นั่นด้วย ก็เดี๋ยวจะมาเป็นอีกหนึ่งในการสะสมคอลเลกชันของเรา แล้วก็นี้เราเป็นสุดพิเศษเลยนี่ไม่คิดเลยว่าจะเจอมือหนึ่งแล้วมันเป็นของแท้แผ่นแท้มือหนึ่งต้องบอกหาตัวยากมากจับต้อง อยากจะจับต้องเงี้ยแต่ถ้าคือไปซื้อแยกเนี่ยมันแบบมันก็หาค่อนข้างลำบากแล้วแต่ตอนนี้เราเจอมันแล้ว เราจะทำการแกะกล่องให้ดูเลยว่ามันเป็นไงกล่องเขาเพิ่งจะของมาส่งวันนี้นี่ ทำการเชือดนะฮะโอ้โหคัตเตอร์คมจังวะ หรือกล่องมันหนาก็ไม่รู้กรีดหน่อยแล้วนี่ฉีกเลยฉีกไม่ออกว่ะอันนี้ต้องบอกว่านี่ยืนถ่ายยืนอัดกันเลยนะแบบว่าไม่ได้นั่งเลยขี้เกียจหาโต๊ะไม่เจอด้วย ได้มาก็เพิ่งกลับมาแล้วก็ไอ้นี่เองนะเนี่ยข้างนอกฝนก็ตกเดี๋ยวนิ้วชิบเป่งนิ้วไม่เอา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 ไป <laughs> บอกตัวเองกันนิ้วไม่เอานิ้วไม่เอาไม่แบบไม่เอานะไม่กี่นิ้วนะเอาแต่ว่าเอาเก็บนิ้วอะเก็บไว้เราบอกเป็น item อะไรอันนี้เป็นของใหม่มือหนึ่งแกะกล่องนี่ก็แกะกล่องเลยเดี๋ยวจะไปแกะต่ออันนั้นให้ดูด้วยถึงข้างในเลยนานนักมากไม่เจอกันนานยังจำผมได้ไหมว่าผมเป็นใครเนี่ยแต่ก็น่าจะจำได้แต่ผมบอกชื่อไปแล้ว ถ้าจำได้น่าจะเปลี่ยนไปเยอะหรือเปล่าโอเคอันนี้เราแกะกล่องออกมาหมดแล้วนะครับ ก็จะเจอของที่อยู่ข้างในแบบนี้เอามันออกมาเป็นการรีวิวแบบทุลักทุเลมากนี่ครับเป็น item rare ไหนนะนะไหนนะนะจริงๆมันมีอันอื่นอีกอันนึงที่ถ่ายไว้แต่ว่าที่ไอ้นี่มันไปแล้วเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแกะไปแล้วแล้วก็ไปรีวิวด้วยแล้วก็ช่างแม่ง นี่นะ รีวิวไม่เหมือนใครคนอื่นก็จะแบบมีฉากมีเอฟเฟกต์นู่นนี่นั่นดูดีสวยงามเนี่ยพื้นๆเลยให้เห็นหลังบ้านหรือเป็นแบบในหลังห้องอ่ะข้างหลังห้องมันเป็นไงล่ะแผ่นหนังอ่ะว่ากันไป เห็นก็เห็น เป็นแบบนี้เลยไม่แบบจัดฉากไม่ใช้พื้นหลัง green screen ไม่ใช้แบบนี้เลยแล้วครับผมอันนี้เราก็แกะมาจนถึงตัวนี้แล้วอ้าวโหแม่งยังมีอีกชั้นหนึ่งอีกเหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะมันมีอีกชั้นหนึ่งแป๊บนึงนะเดี๋ยวนั้นอีกชั้นหนึ่งนะอ้าวแป๊บนึง อันนี้เรารีวิวแบบบ้านๆแบบไม่ต้องแบบมีที่โดยวิธีดีตอนเหมือนช่องนี่ท่านผู้ชมครับดูอย่างนู้นอย่างนี้นั่นที่เขาอธิบายกันแบบว่าโอ้โหต้องบอกตัวแพ็กเกจสวยงามนู่นนี่นั่นแล้วเราก็แกะมาข้างในเนี่ยหลายคนก็เริ่มเห็นแล้วมันคืออะไรนี่ครับผม นี่คือเจมส์บอนด์007ใครที่เป็นแฟนเจมส์บอนด์นี่บอกโอ้โหตอนนี้กำลังมีกรีดมีการ์ดเลยโอ้โหพี่เจมส์บอนด์แล้วเป็นของใหม่มือหนึ่งด้วยถูกต้องตามลิขสิทธิ์ทุกอย่างนะครับผมนี่ นี่เราเป็นหน้าปกสวยงามเป็นแบบlimited edition DVD นะครับผมเนี่ยเห็นไหม limited edition DVD ทำออกมาแล้วมันเป็นตัว DVD แผ่น DVD ทั้งหมดมีทั้งหมด22 ภาค 22 ภาคแล้วก็นี่ก็คือรายชื่อของ แต่ละภาคนะครับผมแต่ละภาคข้างหลังดูเลยมีตั้งแต่ภาคแรกแล้วมิสเตอร์โนเนี่ยครับ จนไปเรื่อยๆแต่ละภาคแต่ละภาคจนไปถึงภาคล่าสุดเดี๋ยวอันนี้ เป็นแบบ box set เป็นแบบนี้ไปก่อนบอกเลยว่าหาตัวเจอนานมากยากมากก็ไม่คิดว่าจะเจอนะครับสำหรับอันนี้ฮะ เป็นคอลเลคชันนะผมเป็นของเจมส์บอนด์007ครับพยัคฆ์ร้าย007นะผมแล้วก็นี่ก็บอกชัดเจนแล้วมีเสียงภาษาไทยนะผมอันนี้มีเสียงภาษาไทยมีอังกฤษโปรตุเกสสเปน ดูกันชัดๆอีกทีว่ามันสะท้อนนะ เป็นนั่นเนี่ยตรงช่องเนี่ยเห็นไหมเนี่ยภาษาไทย แล้วก็มีซับบอกเลยเป็นตัวแบบ เลือกภาษานะไม่ใช่เป็นตัวภาษาไทยนะอย่างเดียวนะครับคือเป็นตัวแบบDVD 2เสียง 2-3 ภาษานะเนี่ยเราก็แบบ อยู่ในมือหนึ่งในซีเลยอยากจะ กรีดมาให้ดูเหลือเกินดูปะ ดูปะ ปกติซื้อมาไม่แกะเลยพวกนั้นยังไม่ได้แกะเลยนะ แต่ว่าอย่างนี้เราตั้งใจจะมารีวิวไงเราเลยต้อง กัดฟันนิดนึงแล้วกั้นใจผมจะกรีด ซองพลาสติกตัวเนี้ยตามขอบตามแนวพวกนี้นะครับแล้วก็จะดึงออกมาให้ดูภายในกันมาดูภายในกันดีกว่าในจะรีวิวทั้งทีเราก็จะได้ดูว่าภายในมันเป็นยังไง ขอพื้นที่หน่อย มืออย่าสั่นดิ มือมันสั่นมือมันสั่น จะกรีดตามช่องนะครับตามช่องคอที่มันสามารถดึงได้ต้องการจะเก็บตัวรอยพลาสติกเอาไว้นะ ตึงๆหน่อยดึงตึงๆหน่อย โอ้ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันดีกว่าว่าเป็น แผ่นนะรูปร่างหน้าตาแผ่นจะสวยขนาดไหน เงางามแบบวิ่งวิ่งวิ่งวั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 งเชียวเชียวหรือเปล่า อ่ะ นี่นะ ดึงออกมาแล้วทึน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  แทน เดี๋ยวแม่งหลุดมากเลยเจมบอนนี่ บอน50บอน50เอาเปิดมาครับโอ้โห เฮ้ยท่านผู้ชมเป็นแบบนี้นี่ เปิดมาเป็นอย่างนี้นี่ เฮ้ยนี่เป็นหน้าตาของนักแสดงรุ่นก่อนๆแปลว่าไอ้ด้านหลังเนี่ยมันก็ต้องมีแบบนี้ อ๋อ ถึงแผ่นกระดาษภาคนี้ อ๋อแล้วมันเป็นแผ่นแบบนี้ครับเป็นโอ้โหเดี๋ยวขอจับอันนี้กัน เสียวเหมือนกันเดี๋ยวเป็นอย่างนี้แล้วก็มีภาคหนึ่งเนี่ยภาคหนึ่งภาคสองคือเขาก็ไล่เรียงหน้าเลยเป็นแบบกล่องแบบ ต่อติดกันสามารถเปิดได้สุดเลยนะเนี่ยเปิดสุดนี่เลยถ้าเปิดไปอีกหน่อยนี่หักแน่นอน เปิดได้สุดอย่างมีมาอย่างละสองหน้าเนี่ย2 2 4 6 8 10เนี่ยไล่มาเรื่อยๆก็อยู่ตามนี้เลยเนี่ยก็ถือว่าแบบ ครบเซตเลยนะเนี่ยถือว่าแฉวใช้ได้ เราบอกว่าแบบ สำหรับเหมาะแก่การสะสมนักสะสมนี่ไม่ควรพลาด แล้วก็ไม่ได้หาได้ง่ายๆด้วยไอเนี้ยด้านหลังเนี่ยสุดเนี่ยมันมีไว้สำหรับ ภาคล่าสุดเหมือนกันนะเนี่ยนะทิ้งไว้ภาคเนี่ยอันนี้ไม่ได้เป็นแผ่นนะอันนี้เป็นแค่กระดาษนะกระดาษเปล่าๆเนี่ย นะไม่ได้เอามันรอไว้แบบใส่ผ้าของคนนี้นี่หน้าคนนี้คนที่เป็นเจมส์บอนด์คนล่าสุดเดี๋ยวใส่กระดาษกลับไปที่เดิมกัน อันนี้ส่วนภาคของคนล่าสุดก็จะมีอยู่2ภาคจะมีคาสิโนรอยัล กับภาคอะไรอีกภาคหนึ่งวะจำชื่อมันไม่ได้อันนี้ก็คือเจมส์บอนด์007นะคนที่เรามารีวิวในกันวันนี้แล้วก็มีทั้งหมดแผ่น ทั้งหมด22แผ่นแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันก็ทิ้งแบบ กล่อง box set เอาไว้แบบให้แบบปิดท้ายอันหลัง มันเป็นแบบอะไรที่แบบน่าสนใจ กับเจมส์บอนด์ทุกๆภาคสำหรับใครที่เป็นแฟนเจมส์บอนด์นะผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดแล้วเราเป็นราคาที่สามารถจับต้องได้แล้วก็ราคานี่บอกโคตรคุ้มอันนี้ผมได้มาในราคา 3,500 บาทนะเป็นของแท้มือหนึ่ง ไม่เนี่ยมือหนึ่งเลยมือหนึ่งแท้ๆยังไม่เคยเปิดซิงเปิดแผ่นแต่ตอนนี้มันกลายเป็นมือสองแล้วเพราะผมทำการกรีดซีลไปแล้วตอนนี้กลายเป็นมือสองแล้วมันผ่านผมไปแล้วนะไอ้ที่ก่อนจะมาถึงมือผมนี่มันโดนจับมาแล้วหลายมือ พูดอะไรไปเรื่อยๆอ่ะอันนี้ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะชอบนะใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่อง BDDU เอ้ย BDU โบทไม่ได้จะพูดเร็วไปไหนเนี่ยเนาะโอเคส่วนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วว่าเดี๋ยวเราจะกลับพยายามจะกลับมาลงคลิปให้ดูทยอยอาจจะมีการรีวิวแผนมีเล่าเรื่องผีแล้วก็มีเล่นเกมแล้วก็มาเจอกันนะครับแล้วก็เดี๋ยว ขอจัดการชีวิตช่วงตอนนี้ก่อนค่อนข้างที่จะเจอมรสุมเยอะแยะนิดหน่อยเลยยังไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาทำตอนนี้ยังมีแบบธุระค่อนข้างแน่นต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมณที่นี้ด้วยนะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็เดี๋ยวจะ ลาจบกันแต่เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับอาจจะดูของตรงนี้หน่อยแต่ตอนนี้น้องมันนอนเนี่ย ของเนี่ยแนะนำแผ่นหนังหมดเลยนะ สวัสดีครับอันนี้ตรงนี้เป็นผ้าไว้อาบน้ำหมา